สวัสดีพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับในเช้าวันนี้ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การนมัสการพระเจ้าร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อสักครู่นะครับเราได้ดูบทเรียนระวีของเด็กไปว่า ในโลกนี้นะครับมีซูเปอร์ฮีโร่มากมายนะครับที่ ดารา ในวงการภาพยนตร์ที่สร้างขึ้นมา เพื่อจะให้เราทั้งหลายได้ตื่นตาตื่นใจ แล้วก็ได้ดูอย่างสนุกสนานนะครับ แต่ในความเป็นจริงซุปเปอร์ฮีโร่เหล่านั้นอาจจะไม่ใช่เป็นคนที่สามารถช่วยเราได้ ในสภาวะที่เราวิกฤตหรือเราเจอปัญหาหรือเราเจออยู่ในความยากลำบากเหมือนในหนังที่เราได้ดูมาจริงๆนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับมีอยู่คนหนึ่งนะครับที่เป็นบทเรียนและก็เป็นแบบอย่างให้กับเราทั้งหลาย เรามีซุปเปอร์ฮีโร่อยู่ท่านหนึ่งที่ในพระคัมภีร์ได้กล่าวถึงนะครับว่า เขาเป็นผู้ฆ่ายักษ์นะครับและในเช้าวันนี้นะครับมีโอกาสได้เรียนรู้จาก ชีวิตของชายคนหนึ่งที่เป็นแต่เด็กหนุ่มๆไม่เคยออกรบไม่เคยทำสงครามแต่สามารถเอาชนะ ซับคนที่เป็นนักรบยอดทหาร สูงใหญ่กว่ามนุษย์ทั่วไป ประมาณ3 เมตรอันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากในพระคริสตคัมภีร์นะครับ1ซามูเอลบทที่17นะครับก็เลยอยากจะมีโอกาสได้ เสนอและก็เป็นบทเรียนร่วมกันสำหรับในเช้าวันนี้นะครับในวันนี้นะครับก็ในพระคริสตคัมภีร์นั้นได้กล่าวไว้นะครับว่า1ซามูเอลบทที่17ข้อที่1นะครับบอกว่า ฝ่ายคนฟิลิสเตียก็รวบรวมกองทัพเพื่อจะทำสงคราม เขามาชุมนุมกันอยู่ที่ตำบลโสโครซึ่งเป็นเขตยูดาห์และตั้งค่ายอยู่ระหว่างตำบลโสโคกับตำบลอาเชคาที่เอเฟสดัมมิน และซาอูลกับคนอิสราเอลก็ชุมนุมกันและตั้งค่ายอยู่ที่หุบเขาเอลา วางแนวไว้ต่อสู้กับคนฟิลิสเตีย และคนฟิลิสเตียยืนอยู่ที่ภูเขาข้างหนึ่ง และคนอิสราเอลยืนที่ภูเขาอีกข้างหนึ่งมีหุบเขาคั่นกลาง มีผู้หนึ่งชื่อโกลิอัตเป็นยอดทหารได้ออกมาจากค่ายคนฟิลิสเตีย เป็นชาวเมืองกัตสูง6 ศอกคืบเขาสวมทองสำริดไว้ที่ศีรษะและสวมเสื้อเกราะเสื้อเกราะนั้นหนัก 5,000 เชเคลเป็นทองสำริดและสวมสนับแข้งทองสำริดและมีหอกทองสำริดแขวนอยู่ที่บ่าด้ามหอกนั้น เหมือนไม้กระพันทอผ้า ตัวหอกหนัก600 เชเคลเป็นเหล็ก ทหารถือโล่ของเขาเดินออกนำหน้า ในพระคัมภีร์นะครับได้พูดถึงนะเมื่ออะไรครับคนอิสราเอลกับคนฟิลิสเตียกำลังจะทำสงครามในเวลานั้น ในพระคัมภีร์ที่ใบภาพว่าเขาอยู่แนวรบนะครับมีภูเขาสองลูกอิสราเอลอยู่ฝั่งหนึ่งคนฟิลิสเตียอยู่อีกฝั่งหนึ่ง และในเวลานี้สิ่งที่เกิดขึ้นกันเลยครับเมื่อเขาเผชิญหน้ากันแต่ยังไม่ได้สู้กัน แต่มีอยู่คนหนึ่งนะครับฝั่งของคนฟิลิสเตียในพระคัมภีร์ว่าชื่อโกลิอัทเป็นยอดทหารนะครับเขาทำอะไรครับเขาเดินออกมาจากค่ายของเขาแล้วก็มายืนตะโกนไปฝั่งของคนอิสราเอลบอกว่า ให้ออกมาสู้กับเขา นี่เป็นคำพูดที่เขาพูดออกมาแล้วก็ท้าทายคนอิสราเอลให้มาสู้กันสู้แบบลูกผู้ชายนะครับตัวต่อตัว ถ้าใครชนะทำไมครับ ที่เหลือก็จะกลายเป็นคนรับใช้หรือเป็นทาสของคนชนะไป และในสิ่งที่เกิดขึ้นยอดทหารคนนี้เป็นไงครับในพระคัมภีร์ได้อธิบายถึงว่าเขาสูงประมาณ6 ศอกคืบนะครับ ถ้าเทียบเป็นก็เป็นเมตรก็ประมาณเกือบ3 เมตรนะครับว่า และอะไรครับเขามีหมวกเขามีเสื้อเกราะเขามีสนับแข้งเขามีหอกเขามีโล่ มีทุกอย่างที่เป็นอาวุธในการทำสงครามมีหมดเลยนะครับในพระคัมภีร์ได้พูดถึงและในข้อที่8ใช่ไหมครับเขาก็เลยออกมายืนตะโกนไปทางแนวอิสราเอลว่าเจ้าทั้งหลายออกมาทำศึก ทำไมเล่าข้าเป็นคนฟิลิสเตียไม่ใช่หรือเจ้าก็เป็นข้าของซาอูลไม่ใช่หรือจงเลือกคนแทนพวกเจ้าให้มาลงมาหาที่ข้าที่นี่ ถ้าเขาสามารถสู้รบกับ และฆ่าตัวข้าได้ พวกเราจะยอมเป็นข้าของพวกเจ้าแต่ถ้าข้าชนะเขาและฆ่าเขาตาย แล้วพวกเจ้าต้องเป็นข้าของพวกเราและรับใช้เรา ถ้าคนไหนชนะคนนั้นจะเป็นใหญ่ส่วนคนแพ้จะเป็นคนรับใช้หรือเป็นทาสนะครับในพระคัมภีร์ได้พูดถึง ยอด ทหารโกลิอัทท้าทายอิสราเอลแบบนี้ เป็นอยู่วันแล้ววันเล่านะครับในพระคัมภีร์ก็เลยได้บอกว่าคนฟิลิสเตียคนนั้นกล่าวว่าวันนี้ข้าขอท้ากองทัพอิสราเอลจงส่งคนมาสู้กันเถิด เมื่อซาอูลและคนอิสราเอลทั้งสิ้นได้ยินถ้อยคำของคนฟิลิสเตียคนนั้นเขาทั้งหลายก็ท้อใจและกลัวมาก และพระคัมภีร์ที่ไม่อธิบายถึงแล้วคนฟิลิสเตียคนนั้นได้ออกมายืนท้าอยู่ทั้งเช้าและเย็นตั้ง40 วัน นี่เป็นสิ่งหนึ่งที่เราได้เห็นจากในพระคัมภีร์ตอนนี้ว่า ยอดทหารโกลิอัทคนนี้ออกมาท้าทายคนอิสราเอลให้มาสู้กัน ถ้าใครชนะจะเป็นใหญ่คนแพ้จะเป็นคนรับใช้ ในเวลานี้คนอิสราเอลทำไมครับเมื่อได้ยินเสียงของโกลิอัทในพระคัมภีร์อธิบายถึงเขาสูงประมาณเกือบ3 เมตร ฉะนั้นในความสูงเขาที่ใหญ่มาก ใหญ่ถึงขั้นไหนนะครับ คนอิสราเอลไม่มีใครกล้าสู้เลย แม้แต่ซาอูลก็คือเป็นกษัตริย์ของอิสราเอลนะครับถ้าเราดูในพระคัมภีร์ก่อนหน้านั้นซาอูลก็เป็นคนหนึ่งที่ตัวสูงใหญ่กว่าคนทั่วไปในระดับอิสราเอลด้วยกัน ใหญ่สูงกว่าบ่าขึ้นไปนะครับในพระคัมภีร์อธิบายภาพอย่างนี้ นั้นเขาเป็นคนที่เก่งที่สุดและตัวใหญ่ที่สุดในเวลาที่เป็นของคนอิสราเอลที่มาสู้กับโกลิอาทแต่พวกเขาทำอะไรครับเขากลับกลัวและท้อใจเมื่อได้ยินคำพูดของ โกลิอาท อยู่เสมอนะครับดังนั้นในเช้าวันนี้นะครับผมก็เลยอยากจะให้ในหัวข้อที่ว่าดาวิดผู้ฆ่ายักษ์นะครับดาวิดคนหนึ่งเดี๋ยวจะเป็นตัวละครที่จะออกมาทีหลังแต่สิ่งนี้ที่เกิดขึ้นคืออะไรครับคือเป็นเรื่องเราที่กำลังเกิดขึ้นว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นอยู่ ดาวิดฆ่ายักษ์เนี่ยดาวิดฆ่ายักษ์ตัวไหนมั่งจริงๆในพระคัมภีร์นะครับเมื่อดาวิดเนี่ยเป็นแค่เด็กเลี้ยงแกะอยู่ ที่บ้าน แล้วก็วันหนึ่งนะครับในระหว่างที่ทำสงครามเนี่ยเป็นเวลากินเวลา40วันเนี่ย ในพระคัมภีร์ว่าดาวิดเนี่ยไปไปมามาระหว่างที่บ้านกับที่สนามรบเพราะอะไรครับเพราะเวลาที่มีสงครามใช้ระยะเวลาที่นาน คน ทำศึกก็ต้องการอะไรครับอาหาร ต้องการเสบียง ฉะนั้นดาวิดทำไมครับพ่อก็ใช้ดาวิดให้ไปส่งอาหารส่งของกินให้กับพี่ๆเพราะเขามีพี่3คนที่เป็นทหารอยู่แนวหน้าในเวลานี้ ฉะนั้นเมื่อดาวิดไปถึงนะครับวันนี้นะครับเมื่อดาวิดไปถึง ดาวิดได้ยินเสียงคำท้าของโกลิอาทที่เมื่อกี้บอกเขาสูงและใหญ่มากและเป็นยอดทหารเป็นทหารเลยครับที่ชำนาญศึกแล้วในพระคัมภีร์ได้ที่ว่าเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญหรือผู้ที่เก่งที่สุด ตั้งแต่หนุ่มมาจนถึงเวลานี้ เป็นวัยกลางคนแล้วที่เก่งมาก และพวกพี่ชายหน่อยครับเมื่อดาวิดมาถึงดาวิดก็ได้ยินคนนี้มาท้าคนอิสราเอลอยู่ ไม่มีใครไปสู้ฉะนั้นดาวิดก็เลยถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับคนอิสราเอล ดาวิดเป็นไงครับเมื่อดาวิดกำลัง สอบถามอยู่พวกพี่ๆทำไมครับพี่ในบทที่17ข้อ28ว่าฝ่ายเอลีอาบพี่ชายหัวปีได้ยินคำที่ดาวิดพูดกับชายคนนั้นคนที่อยู่ข้างๆของพี่เขานะครับ เอลีอาบก็โกรธดาวิดกล่าวว่าเจ้าลงมาทำไมทิ้งแกะไม่กี่ตัวในที่ถิ่นทุรกันดารไว้กับใคร ข้ารู้ถึงความทะเยอทะยานของเจ้าและความคิดชั่วของเจ้าเพราะเจ้าลงมาเพื่อจะมาดู เราเคารพกัน ดาวิดจึงบอกแล้วครับพี่ชายบอกว่าดาวิดเนี่ยมาเพื่ออะไรเพื่ออยากจะมาดูความสนุก ทำสงครามคงไม่สนุกนะครับเวลาที่ทำสงครามเราจะไปแอบดูเนี่ย เราก็กลัวกันนะครับแต่ว่าดาวิดเนี่ยดาวิดไม่ใช่มาแอบดูหรือเพื่อจะมาดูเพื่อความสนุก แต่ดาวิดทำไมครับอยากจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับ คนอิสราเอลในเวลานั้น ดาวิดจึงไม่ฟังเสียงคำพูดของพี่หันไปที่อื่นและไปพูดกับคนอื่นต่อ นี่เป็นอย่างหนึ่งที่เราได้เห็นเลยครับดาวิดทำไมฆ่ายักษ์ยักษ์ตัวที่หนึ่งที่ผมอยากจะนำเราเสนอก็คือเป็นพี่ชายของเขาหรือคนในครอบครัวคนใกล้ตัวเขาที่ทำไมครับทำให้ดาวิดเองไม่สามารถที่จะเดินต่อไปได้ เพราะว่าอะไรครับดาวิดเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในพระเจ้าแต่ในขณะเดียวกันเลยครับคนใกล้ชิดของเขากลายเป็นคนที่เป็นอุปสรรคหรือเป็นยักษ์ตัวใหญ่ที่ขวางกั้นชีวิตของเขาและไม่ให้เขาเดินไปข้างหน้าได้ โดยทั่วไปนะครับคนเรามักจะฟังเลยครับเวลาที่เรามีปัญหาเวลาที่เราเกิดเรื่องเรามักจะปรึกษาหรือโทรคุยหรือพูดคุยกับคนที่ใกล้ชิดที่สุดก่อน คนที่สนิทที่สุดคนที่เป็นเพื่อนหรือคนที่อยู่รอบข้างเราก่อน แล้วเราจึงอะไรครับออกไปหาคนอื่น แต่ในวันนี้เราเห็นจริงเลยครับบางครั้งในพระคัมภีร์ในข้อนี้เนี่ยทำให้เราเนี่ยเอลีอับหรือพี่ของดาวิดก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นคนอิสราเอลที่มีพระเจ้าเหมือนกัน แต่บังเอิญว่าคนคนนี้เลยครับ ฝ่ายวิญญาณของเขาไม่ได้เป็นผู้ใหญ่ ฝ่ายวิญญาณของเขาเลยครับไม่ได้เป็นคนที่มีความเชื่อที่เข้มแข็ง เขาก็เลยแหละครับเจอสิ่งที่ไม่ดีไป ฉะนั้นหลายครั้งที่เราไปหาคนให้คำปรึกษาและเขาที่เราคุยกับคนอื่นหลายครั้งที่เราอะไรครับเราอยากจะให้คนอื่นแสดงความคิดเห็นกับเราอย่างไร ถ้าเราไปคุยกับคนที่เป็น ผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณคนที่มีความเชื่อเข้มแข็ง เราก็จะดีไปแต่หลายครั้งเลยครับบางคนก็อาจจะไปเจอคนที่มีความเชื่อในระดับเดียวกันคนที่อ่อนแอกว่าด้วยซ้ำไปหรือคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าหรือซ้ำไปทำไมครับยิ่งทำให้เราทำไมครับไม่มีความมั่นใจหรือการที่เราจะเลือกในทางเดินนั้นมันเป็นโอกาสที่จะทำให้เราอาจจะไม่สามารถไปข้างหน้าได้กลายเป็นอะไรครับเป็นยิ่งเป็นอุปสรรคอีกยิ่งเป็นยักษ์ที่มันขวางเราอีกอันนี้ฉะนั้นขอพระเจ้าได้ทรงเมตตาในเช้าวันนี้นะครับให้เราที่จะเรียนรู้จากชีวิตของดาวิดนะครับว่าเมื่อเขาจะไปข้างหน้าเมื่อเขาอยากจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น สิ่งดาวิดทำคืออะไรครับดาวิดไม่ได้สนใจและไม่ได้ใส่ใจคำพูดของพี่ที่เป็นคนในครอบครัวเดียวกันคนใกล้ชิดแต่เขามีความมั่นใจจริงเลยครับเขามีความมุ่งมั่นว่าพระเจ้าต้องอยู่เหนือสำหรับทุกสิ่งสิครับ งั้นดาวิดก็เลยทำไมครับในพระคัมภีร์ก็เลยดาวิดก็เลยเดินหน้าต่อไปไปสอบถามว่าเกิดอะไรขึ้นมีคนบอกว่าถ้าคนไหนฆ่าโกลิอาทได้ กษัตริย์ซาอูลทำไมครับ ยกทรัพย์สมบัติให้มากมายยกลูกสาวให้แล้วก็อะไรครับไม่ต้องให้ครอบครัวคนที่ชนะนั้น เป็นทหารอีกต่อไป ได้รับการยกเว้นการเป็นทหารมีโอ้โหมีรางวัลมากมายแต่อะไรครับไม่มีใครกล้าไปสู้ดาวิดไม่ได้สู้เพื่อรางวัล ในพระคัมภีร์ชัดเจนนะครับต้องเข้าใจว่าดาวิดโอ้เห็นรางวัลแล้วก็น่าสนใจจังเลยอยากจะทำจังเลยก็เลยต้องไปสู้ไม่ใช่แบบนี้แต่ดาวิดมีความมั่นใจถึงในพระเจ้า ดาวิดก็เลยทำและเมื่อมีคนก็เลยไปบอกกับกษัตริย์ซาอูลนะครับกษัตริย์ซาอูลว่ามีชายคนหนึ่ง ที่เขาถามถึงเรื่องนี้เขาดูเหมือนว่าเขาอยากจะไปเป็นคนสู้แทน เขาก็เลยนำมาถึงกษัตริย์ซาอูลเมื่อมาถึงที่กษัตริย์ซาอูลนะครับกษัตริย์ซาอูลดูหน้าเสร็จทำไมครับโอ้โห คำพูดคำแรกที่กษัตริย์ซาอูลพูดกับดาวิดคืออะไรครับ ซาอูลกล่าวว่าเจ้าไม่สามารถที่จะไปสู้รบกับชายฟิลิสเตียนคนนั้นดอกเพราะเจ้าเป็นแต่เด็กหนุ่มเขาเป็นทหารชำนาญศึกมาตั้งแต่หนุ่มๆมาแล้ว เห็นไหมครับในพระคัมภีร์ ยักษ์ตัวที่สองของเราคืออะไรครับในพระคัมภีร์วันนี้คือกษัตริย์ซาอูล กษัตริย์ซาอูลเป็นกษัตริย์หรือเป็นผู้เชี่ยวชาญหรือเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถในการทำสงคราม แต่กลับกลายเป็นอะไรครับกลายเป็นยักษ์กลายเป็นอุปสรรคที่ทำให้เราไม่สามารถเดินต่อไปได้ เจอคำแรกก็อะไรครับ ไม่สามารถไปได้แล้วแต่ในพระคัมภีร์ในวันนี้นะครับก็ทำให้เราได้เห็นถึงอะไรครับว่า พระเจ้าไม่ได้ให้เราพ่ายแพ้หรือเพราะมีอุปสรรค แต่พระเจ้านะไหมครับช่วยให้ดาวิดมีความมั่นใจได้เดินไปข้างหน้าได้ ดาวิดก็เลยพูดกับกษัตริย์ซาอูลนะครับอย่าให้จิตใจของท่านท้อแท้หรือท้อถอยใจฝ่อหรือห่อเหี่ยวเพราะ โกลิอัทเลย แต่เขาจะเป็นคนที่อะไรครับไปสู้แทนเจ้าเอง โอ้โห บางครั้งเราก็เจอในสิ่งนี้นะครับ เราเจออะไรครับเราเจอผู้เชี่ยวชาญหรือคนที่มีความรู้ความสามารถแต่ดันเลยครับทำให้เราท้อแท้หมดกำลังใจ ทั้งที่กษัตริย์ซาอูลทำไมครับมีอาวุธครบครัน มีอะไรครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นการใช้ในสงครามมีหมดเลย แต่กลับกลัวไม่กล้าไปทำสงคราม รูปร่างอะไรครับใหญ่กว่าคนอื่นเก่งกว่าคนอื่นแต่ไม่กล้าไปสู้ แต่ในดาวิดทำไมครับ ดาวิดเขาก็เลยทำไมครับในข้อที่39เลยเขาก็เลยอธิบายว่าเขาก็เลยเอาเครื่องอาวุธหรือยุทโธปกรณ์ของเขาหรือที่เป็น เขาเรียกยุทธภัณฑ์ทั้งชุดที่เอาไปใช้ในสงครามเนี่ยให้กับดาวิดพอดาวิดใส่เสร็จทำไมครับบอกว่าโอ้ไม่ชินเลยอ่ะเพราะอะไรครับดาวิดตัวเล็กกว่าส่วนซาอูลทำไมครับตัวใหญ่กว่าฉะนั้นเมื่อคน ของคนตัวใหญ่มาสวมให้กับคนตัวเล็กทำไมครับไม่กระฉับกระเฉงไม่คล่องตัวมันเทอะทะมันรู้สึกอะไรครับมันเดินไม่ไหวมันบังไปหมดเลย แทนที่เราจะไป ฆ่าคนอื่นแต่ทำไมครับไปสู้กับคนอื่น เขาอาจจะเป็นคนที่ทำร้ายเราก่อนเพราะเนื่องจากว่าเรามีอะไรครับเราไม่คล่องตัว ดังนั้นสิ่งนี้ทำไมครับดาวิดก็เลยบอกเขาไม่เอากับสิ่งเหล่านี้ดีกว่า เขาไม่เอาอุปกรณ์หรืออาวุธของกษัตริย์ซาอูลเลยเขาใช้ของเขาเองแค่สลิง เขาเก็บก้อนหินในลำธารด้วยซ้ำไปท่านดาวิดว่าเขาไม่ชินกับสิ่งที่พวกเขามี ทั้งที่พวกเขามีของดีแต่ไม่สามารถเอาชนะได้ นั้นเราได้เห็นจริงเลยครับดาวิดไม่ได้ชินกับสิ่งที่ เป็นสิ่งที่เรามนุษย์คิดว่าสิ่งนี้ดีที่สุด ปลอดภัยป้องกัน ได้ดีที่สุดแต่กลับไม่สามารถช่วยให้เรารอดได้นั้นดาวิดทำไมครับดาวิดชินกับพระเจ้ามากกว่าเพราะในพระคัมภีร์ดาวิดพึ่งในพระเจ้า ดาวิดว่าอะไรครับเขาเชื่อมั่นถึงความเชื่อของเขาเขาบอกว่าเขามั่นใจว่าพระเจ้าช่วยเขาแน่นอน ฉะนั้นหลายครั้งนะครับชีวิตของเราอาจจะคลับคล้ายกับคนแบบนี้นะ คือเราชินกับเรื่องทุกอย่างไปหมดเลยเรารู้เรื่องอะไรครับทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้หรือหลายๆเรื่องในเวลานี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเมืองไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเที่ยวไม่ว่าจะเป็นเรื่องกีฬาไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่คนที่คุยได้ไหมครับเรารู้หมดเลย แต่ยกเว้นอย่างเดียวคือเราไม่ชินเรื่องของพระเจ้า เราพูดเรื่องอื่นได้หมดเลยหลายสิ่งหลายอย่างเราพูดได้หมดแต่พอพูดถึงเรื่องพระเจ้าแหละครับ เราพูดไม่ออกไม่รู้จะพูดอะไรเพราะอะไรครับเพราะเราไม่เคยสนใจเลย เวลาที่เราร้องเพลงทั่วไปไหมครับโอ้แค่ดนตรีขึ้นมาตึ้ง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 ทำไมเรารู้แล้วเพลงนี้คือกำลังเพลงอะไรอ่ะ แต่พออะไรครับเรามันจะมาร้องเพลงนมัสการพระเจ้า ผู้นำร้องเพลงนมัสการพระเจ้าร้องไม่ออก ไม่รู้ว่าจะร้องยังไงต่อยิ่งไม่มีเนื้อเพลงร้องไม่ได้เลย นี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเลยครับพี่น้องที่รักครับอยากจะหนุนใจทุกท่านนะครับให้เราชินกับพระเจ้ามากกว่าที่เราจะไปชินกับสิ่งอื่นและทำให้เราครับเสียและทำให้เรา ไม่สามารถเดินต่อไปได้เมื่อเราเห็นดาวิดนะครับเมื่อเขาชินกับพระเจ้าดาวิดมีความมั่นใจว่ากษัตริย์ซาอูลเนี่ยดูเหมือนเป็นผู้เชี่ยวชาญที่เก่งนะ แต่ไม่สามารถหนุนใจเขาหรือช่วยเสริมสร้างเขาให้ไปสู้โกลิอาทได้เขาก็เลยไม่เอาดีกว่าเขาเอาสิ่งที่เขามีไปสู้ นั้นในพระคัมภีร์นะครับดังนั้นในเช้าวันนี้อย่างสุดท้าย ดาวิดฆ่ายักษ์ยักษ์ตัวที่3ของในพระคัมภีร์ในตอนนี้นะครับอยากจะพูดถึงโกลิอัทนะครับโกลิอัทเป็นศัตรูตัวจริงของดาวิดในเวลานี้เลย สองตัวแรกคือพี่ชายเป็นคนในครอบครัวที่ไม่ใช่เป็นศัตรูที่แท้จริงแต่ก็เป็นอุปสรรคที่ทำให้เขาไม่สามารถเดินไปข้างหน้าได้ เพราะอะไรครับมีการขัดกันอยู่ภายในแต่ครอบครัวตัวที่สองคืออะไรครับ กษัตริย์ซาอูลที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถแต่ก็ไม่สามารถหนุนใจหรือช่วยเขาให้มีความมั่นใจได้เลยด้วยซ้ำไป แทนที่จะบอกโอ้คุณไปสู้คุณชนะแน่ๆแต่ทำไมครับโอ้คุณสู้ไม่ได้หรอกคุณต้องตายแน่ๆเลยเพราะเขาเก่งกว่าคุณนะเราจะเจอคำแบบนี้แต่ขอให้เราสู้นะครับและอย่างที่สามนะครับยักษ์ด้วยสามโกลิอัทที่เป็นศัตรูนะครับในพระคัมภีร์ได้พูดถึง โกลิอัทนี่ทำไมครับ พูดอยู่ทุกวัน40วันถ้าเป็นเราลองนึกภาพดูนะอิสราเอลฟัง40วันที่เป็นคำพูดแย่ๆคำพูดแง่ลบนะครับที่ทำให้คนอิสราเอลไม่มีกำลังใจ เป็นคำพูดที่ดูถูกการเยาะเย้ย ของ โกลิอัททำให้คนอิสราเอลในพระคัมภีร์ว่าพวกเขาทำไมครับท้อใจ หมดหวัง จิตใจหมดกำลังใจจะทนต่อไปเลย สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้เลยเพราะว่าเราฟังแต่คำที่แย่ๆเราฟังแต่คำพูดที่อะไรครับไม่ดีทั้งหลายแต่ในเช้าวันนี้อยากจะหนุนใจทุกท่านเปลี่ยนถ้อยคำของเรา เราฟังสิ่งที่ดีเราฟังถ้อยคำของพระเจ้า เราฟังข่าวก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับเราฟังอย่างอื่นเราก็เป็นสิ่งที่ดีเราฟังเพลงก็เป็นสิ่งที่ดีเนี่ยแต่สิ่งที่อยากจะหนุนใจคือให้เรามาฟังฝ่ายวิญญาณของพระเจ้า มาฟังพระวจนะของพระเจ้าฟังเพลงของพระเจ้ามาฟังเรื่องราวของพระเจ้าที่ให้กำลังใจกับ ชีวิตของเรา เป็นสิ่งที่ดีที่สุดในยามนี้ ไม่มีใครสามารถช่วยเราได้ ยกเว้นพระองค์ที่ให้กำลังใจกับเราทั้งหลายนะครับในเราเห็นถึงอะไรครับในพระคัมภีร์ตอนนี้ โกลิอัทเป็นศัตรูที่ตัวใหญ่มากในพระคัมภีร์อธิบายชัดเจนว่าเขาเป็นคนตัวใหญ่ตัวสูงและเขามีอาวุธมียุทโธปกรณ์ที่ครบครันเพื่อจะป้องกันตัวเอง แม้กระทั่งหัวหน้าอกลำตัวไปถึงและที่ขาที่เท้าที่ สนับแข้งยังมีหมดแล้วก็มีโล่อีกต่างหากมีหอกอีก ทุกอย่างมีหมดเลยมีชิดหมดเลย ในสิ่งเหล่านี้ทำไมครับเป็นภาพลวงตาหรือเป็นภาพที่หลอกเราทั้งหลายให้เราได้รู้ว่าโอ้มันใหญ่เกินเราสู้ไม่ได้นะ แต่จริงๆแล้วทำอะไรครับ ผมอยากจะหนุนใจนะครับให้เราได้เห็นว่าพระเจ้าอยู่เคียงข้างเรา อย่าให้เราภาพที่น่ากลัวที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราหรือสิ่งที่เราเจอทำให้เราทั้งหลายเลยครับ ยอมแพ้หรือไม่สู้ ในชีวิตของเราเราจะเจอสิ่งที่ร้ายๆสิ่งที่แย่ที่ทำให้เราหมดกำลังใจ ขอพระเจ้าได้ทรงเมตตาแล้วก็ให้กำลังใจทุกท่านนะครับว่าเรากลับมาสู่พระองค์นะครับและผมเชื่อว่าพระเจ้าจะให้กำลังใจพระเจ้าจะเสริมกำลังกับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับงั้นพระเจ้าทำไมครับในพระคัมภีร์ก็เลยได้ให้เราเห็นภาพชัดเจนเลยว่า ดาวิดทำไมครับการสู้ของดาวิดก็คือดาวิดสู้แค่สลิงที่เขามีโกลิอัทและดาวิดก็เหวี่ยงไปนะครับด้วยความเชื่อในพระเจ้าว่าพระเจ้าจะช่วยกู้เขาแน่นอน การเหวี่ยงสลิงของดาวิดเนี่ยไปถูกที่หน้าผากพอดีเลยนะครับเป็นที่ว่างเล็กน้อยที่มีอยู่ แล้วก็จมลงไปในศีรษะ และโกลิอัททำไมครับตายทันที นี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับมนุษย์ไม่สามารถทำได้แต่พระเจ้าสามารถมีช่องแค่ช่องเดียว มีหนทางแค่เล็กน้อยแต่พระเจ้าช่วยกู้เราได้ นี่เป็นความยิ่งใหญ่จากพระเจ้าที่ช่วยดาวิดเพราะดาวิดพูดอะไรครับก่อนจะไปดาวิดว่าดาวิดมั่นใจว่าพระเจ้าอยู่กับเขา ดาวิดมั่นใจว่าการสู้ในครั้งนี้ไม่ใช่เป็นเขาเป็นคนที่สู้แต่ทำไมครับ พระเจ้าเป็นคนที่สู้แทนเขาเอง เขาออกพระนามของพระเจ้าเขาบอกการรบในครั้งนี้เป็นของพระเจ้าเพื่ออยากจะให้ทุกคนได้รู้ว่าพระเจ้ายังเหนือทุกสิ่ง พระเจ้าเป็นผู้ที่ครอบครองพระเจ้าเป็นผู้ที่ควบคุม และในเช้าวันนี้นะครับอย่าให้การหลอกลวงบางครั้งอาจจะเป็นแค่คำพูดเลยครับโอ้คุณแค่นี้คุณทำไม่ได้หรอก หรือบางทีเลยการดูถูกที่มาจากคนอื่นนะครับหรือบางครั้งเราคิดว่าแค่นี้ไม่เป็นไรหรอกนะ คำพูดดูเหมือนเป็นเล็กน้อยแต่ในความเป็นจริงคำพูดเหล่านี้บางครั้งหลอกเราให้หลงกล และนำไปสู่เลยครับนำไปสู่ความพ่ายแพ้หรือการล้มเหลวได้ บางทีเราจะเจอแล้วครับโอ้แค่วันอาทิตย์วันเดียวที่เราไม่ได้นมัสการพระเจ้าไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวที่ต่อไปค่อยทำแล้วกัน แค่อาทิตย์เดียวทำไมครับนำให้เราห่างใจเราทำไมครับเริ่มห่างแล้ว แค่ครั้งเดียวนะไม่เป็นไรนะ เราทำอะไรครับแค่นี้เอง สุดท้ายทำไมครับสุดท้ายทำให้เรา ไม่สามารถกลับมาสู่และก็ไม่ได้รับพระพรอย่างที่เราควรจะได้รับได้ฉะนั้นคำพูดอย่างนี้ เมื่อเราประมาทหลายคน ล้มเหลวหลายคน พ่ายแพ้กับคำพูดที่แค่นี้แหละแค่ครั้งเดียวนะแต่ขอพระเจ้าได้ทรงเมตตาและปกป้องเราทั้งหลายที่จะไม่ถูกหลอกด้วยคำพูดเช่นนี้และเราจะมีความเข้มแข็งเหมือนดาวิดที่สู้โดยพระเจ้านะครับและในพระคัมภีร์นะครับอยากจะหนุนใจว่าโดยเฉพาะศัตรูของเราคืออะไรครับซาตานในพระคัมภีร์ว่าซาตานที่จ้องทำลาย มันไม่ปล่อยนะครับ ในลูกาบทที่4ข้อ13นี่ว่ามีการทดลองพระเยซูพระเยซูถูกทดลองจนชนะหมดแล้ว3ครั้ง แต่ในข้อสุดท้ายในพระคัมภีร์อะไรซาตานรอจนโอกาสเหมาะ เขาบอกปล่อยไปก่อนรอบนี้ เมื่อถึงเวลาเมื่อถึงโอกาสที่เหมาะเจาะทำไมครับซาตานก็จะเข้ามาอีกทีหนึ่ง นั้นหลายครั้งเราก็คิดว่าเราชนะแล้วโอ้เราดีใจแต่ในพระคัมภีร์หนุนใจเราทั้งหลายนะเราอย่าคิดว่าเราชนะแล้ว แต่ให้เราระวังตัวอยู่เสมอ เพราะว่าอะไรครับซาตานไปวนเวียนอยู่รอบๆตัวเราเหมือนสิงห์พร้อมจะกัดกินคนที่อ่อนแอ หรือคนที่ ไม่เข้มแข็ง คนที่คิดว่าโอ้แค่ครั้งเดียวเราไม่ได้นมัสการพระเจ้าโอ้แค่วันเดียวที่เราไม่ได้อธิษฐานนะแค่รอบนี้แหละที่เราร้องเพลงไม่ได้ สิ่งเหล่านี้ทำให้อะไรครับแทนที่เราจะเดินข้างหน้าแต่ไม่ได้ดังนั้นขอพระเจ้าได้ทรงหนุนใจนะอย่าให้เราทั้งหลายพ่ายแพ้ด้วยคำล่อลวงและด้วยการเป็นหลอกลวงฉะนั้นในวันนี้นะครับอยากจะหนุนใจนะว่าดาวิดไม่ได้กลัวโกลิอัทดาวิดไม่ได้สนใจโกลิอัทว่าเป็นใครอายุเท่าไหร่เขามีทักษะในการต่อสู้เป็นอย่างไรเขามีอาวุธหรือใหญ่ขนาดไหนเก่งแค่ไหนแต่ดาวิดทำไมครับสนใจที่พระเจ้า เขาบอกว่าวันนี้อะไรครับกองทัพของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่เขาพูดถึงพระเจ้าอยู่กับเขาพระเจ้าจอมโยธาพระเจ้าแห่งอิสราเอลการรบครั้งนี้เป็นของพระเจ้า นี่เป็นสิ่งที่ดาวิดพูดอยู่เสมอดาวิดไม่ได้สนใจศัตรูแต่ดาวิดสนใจที่พระเจ้าเขาชินกับพระเจ้า เขามีประสบการณ์กับพระเจ้าเขาก็เลยมั่นใจว่าพระเจ้าต้องช่วยเขา และเขาก็ชนะจริงๆฉะนั้นสำหรับดาวิดแล้วนะครับความคิดเรื่องพระเจ้ามีมากกว่าเรื่องของโกลิอัท เรื่องของศัตรูที่เป็นยักษ์ที่อยู่ในชีวิตของเรา และพวกเราล่ะครับมีเรื่องของพระเจ้ามากกว่าการบ่นหรือไม่ พูดถึงเรื่องพระเจ้ามากกว่าความต้องการของตัวเองหรือไม่นะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่กำลังบ่งบอกถึงว่าคุณจะเผชิญกับยักษ์ในชีวิตได้อย่างไร เพราะอะไรครับถ้าเรามัวแต่สนใจสิ่งที่เราบ่นสิ่งที่เราเป็นปัญหาหรือความต้องการของตัวเองเราไม่สามารถสู้ได้แน่นอนแต่ให้เราสนใจที่พระเจ้าเหมือนเช่นดาวิดดาวิดไม่ได้มองว่าเขาเป็นเด็กเด็กหนุ่ม เขาเป็นคนอะไรครับคนที่ไม่เคยทำสงคราม แต่เขามองถึงพระเจ้าเท่านั้นเขาสนใจเขาชินกับพระเจ้าไม่สนใจไม่ชินกับเรื่องอื่นให้เราชินกับพระเจ้าและเราจะเห็นพระพรของพระองค์อย่างแน่นอนนะครับดังนั้นขอพระเจ้าได้ทรงเมตตาในเช้าวันนี้นะครับไม่ว่าถ้าเราจะกำลังเผชิญกับอุปสรรคปัญหาการทดลองไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ จนเราไม่กล้าเผชิญเลยไม่กล้าที่จะหลีกเลี่ยงปัญหาเหล่านี้ได้ แต่เราควรมองไปที่อะไรครับที่พระเจ้านะครับในเช้าวันนี้อยากจะหนุนใจด้วยถ้อยคำนี้เหมือนเช่นดาวิดทำไมครับไม่ได้มองที่ปัญหาว่าโกลิอาทตัวใหญ่ โกลิอาทตัวใหญ่จริง แต่พระเจ้าใหญ่กว่า พระองค์จะเป็นคนที่ต่อสู้ร่วม กับเราในทุกๆปัญหาในชีวิตของเรา และเรามีชัยชนะร่วมกับพระองค์เมื่อเราให้พระเจ้าเข้ามาในชีวิตของเรา ให้เราไว้วางใจในพระองค์นะครับงั้นปัญหาใหญ่ก็จริงแต่พระเจ้าของเราใหญ่กว่าปัญหา พระเจ้าของเราใหญ่กว่าทุกสิ่ง พระเจ้าของเราใหญ่กว่าทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและจะหนุนใจแล้วก็ขอพระเจ้าได้ทรงนำทุกท่านนะครับเราจึงเมื่อเราพึ่งพาพระองค์ผมเชื่อว่าเหมือนดาวิด เจอกับยักษ์ในชีวิตเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นยักษ์ที่ใหญ่ๆที่เราคิดว่าไม่มีทางออก ไม่ว่าจะเป็นมาจากคนใกล้ตัวไม่ว่าจะเป็นมาจากคนอื่นไม่ว่าจะเป็นมาจากใครก็แล้วแต่ ในวันนี้นะครับหนุนใจเราทั้งหลายว่าพระเจ้าใหญ่กว่านั้น พระเจ้าใหญ่กว่านั้นให้เรามีความเชื่อในพระองค์ในเช้าวันนี้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับขอพระเจ้าได้ทรงอวยพรทุกท่าน พระบิดาที่รักขอบคุณพระองค์ในวันนี้ พระเจ้าได้สอนให้เราทั้งหลายได้เรียนรู้ว่า ในชีวิตของเราเราเจอกับปัญหาเจออุปสรรคเจอการทดลอง เจอความยากลำบาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กใหญ่ หรือขนาดไหนก็แล้วแต่แต่เราเห็นถึงพระเจ้าผู้ทรงปลดปล่อย และพระเจ้าผู้ทรงช่วยในทุกสิ่งได้ สิ่งที่เกินกำลังของเราแต่ไม่เกินกำลังของพระเจ้า ขอพระองค์ได้ทรงอวยพระพร และพระเจ้าได้ทรงนำเพื่อเราทั้งหลายจะกลับมาที่พระองค์เราชินกับพระเจ้าเราสนใจกับพระองค์เราไว้วางใจกับพระองค์ เราให้ความสำคัญกับพระเจ้า เราจะไม่ละเลยเราอย่าให้คำดูถูกคำเยาะเย้ยหรือคำพูดของคนทำให้เรา ท้อแท้หมดหวังแต่ให้เรา เรียนรู้ที่จะพึ่งและเราฟังคำพูดของพระองค์เราฟังถ้อยคำของพระเจ้าให้เรามีกำลังและเสริมกำลัง เพื่อเราจะมีกำลังและเราจะสามารถเผชิญทุกสิ่งได้ ขอพระเจ้าทรงนำและอวยพรทุกคนทุกท่านที่จะมีกำลังและมีชัยชนะเหนือทุกสิ่งที่กำลังเผชิญอยู่ในเวลานี้ด้วยในนามพระเยซูอาเมน